สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Hagpang Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพานะคะมาทำแกงเห็ดบดกันค่ะ ไปรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอานำเอาเห็ดบดนะคะไปล้างนะคะ ตัดขาออกนะคะที่แก่ๆค่ะ เอาแต่อ่อนๆนะคะ แล้วก็โขลกพริกกับหัวหอมนะคะ ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะออกมาค่ะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ผงชูรสค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ นิดหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ผงชูรสกับรสดีค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ใบ ผักติ้วลงไปค่ะ ผักติ้วนะคะ เราก็จะไปเก็บใบแมงลักกันค่ะ ระหว่างที่รอให้เดือดนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะ ปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ เอาไว้กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่อง Hagpang Channel ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ คลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ พอเราเก็บเสร็จนะคะ เราก็จะไปเก็บ ใบ มะระนะคะ มะระขี้นกนะคะ เก็บไปใส่ด้วยค่ะนิดหน่อยค่ะ ออกรสขมๆนิดหน่อยอร่อยดีค่ะ เอายอดนะคะ แล้วก็ใบอ่อนค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะ เราก็จะเอาไปล้างนะคะ แล้วก็มาใส่หม้อนะคะ ระหว่างที่รอเราเก็บผักมานะคะ ก็สุกพอดีเลยค่ะ เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ กับใบมะระลงไปค่ะ ยอดมะระค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ แกงเห็ดบดค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมถ้วยเตรียมข้าวรอเลยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J. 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 Sorry ass D J.